สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงสาลูก สบายดีป้าลุงสุหม่องสุบ่อนเด้อ ว่าสิยืดคอเบิ่ง
จินดา จะมาไสลูก เจ้าบ่ได้มาเฮือนป้าเตียงแล้ว แต่โดนแล้วเด้ คิดฮอดป้าเตียงอยู่ คิดฮอดป้าเตียงอยู่
ว่าซั่นก็เดี๋ยวเพิ่นอยากให้
ว่า
อีลอยยังบ่ลืมป้าเนาะ ป้าเดเอาก็มาปับ ป้าคาแต่ไปดำนาเลี้ยงงัว ป้าก็เลยบ่ได้เอาอีลอย ป้าบ่ว่าง
สบายดีพี่น้อง
อีนี่เด้ คลอดมื้อใดอีนี่
เดือน 10
เดือน 10 เดือนตุลาบ่
จักแล้วเดือน 10 เดือนหยังอ้าย
ตุลา
ตุลาแต่ว่า กลางๆ เดือน 10
นี่เด้
มันยังคือผู้ชาย สวัสดีพี่น้อง
คลอดมื้อใดเจ้า
ยังบ่ฮู้ค่ะ มดลูกยังบ่มี
<laughs>
ไปแล้ว ไปแล้ว ข้ามมาเด้อ
คือดำแท้นี่
ไปเอาอีกนะแม่นะ ไม้นะ
ไหน
นั่นๆ
ไปเอาอีกใช่ไหม
อ๋อ
นั่งมาเอาหน่อไม้พี่น้อง ไปแกงให้คนงานนั่งเกะ
แม่
ในใส่มีดเท่าเด้
แล้วคนนี้ในตู้เลย ปากไว้
ตู้ใส่
เสียมได้ซับมันทางใน
เสียมใส่ ไม่ใช่มีดแล้ว มีดคือปากมัน ไปตื่นกัน มันสิบ่เข้าแกง โอ้ย ไปแนมสาวจ่อย
บ่เห็นเป็นรอย ฮะ
ไปแนมสาวจ่อย ไปที่ไปเบิ่ง ไปเบิ่งสาวจ่อยอนามัย ไปเบิ่งสาวจ่อยอนามัยก่อนเนาะ ไปเบิ่งสาวจ่อยอนามัยก่อนเนาะ แนมเป็ดบาดนี้ อีลอยแนมเป็ด อีลอยอยากได้บ่
ฮะ
อีลอยอยากได้เป็ดบ่
เอาลูก ฮะ เอาลูก เอา เอา
อีลอยสิมีข้าวเกลือบ่ ปีหน้าจังเอาเด้อ
ขนมเบิดยังลูก ขนมเจ้าเบิดยัง ฮะ
<laughs> พอบอกแพ่แว่ พอบอกแพ่แว่
อืม
เห็นบ่นั่นเด้ นั่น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  เห็นบ่นั่น ตั้งอยู่นะ
น่าจะได้
นี่เขาเป็น ได้
ไม้สิมันนี่คอตายบ่
โอ้ย วันนี้ดอก
ฮะ
วันนี้ดอก
อัน ถ้าสิให้เขาทางนั้นผัดย่านงัว
แม่ย่าน
บ่ เขานี่แหละ
ย่านงัว อีลอยอยากนมบ่ อีลอยจังมาบ่
อ่ะ กินขนมบ่ลูก จักหน่อยสิไปซื้อให้เด้อ
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลย หาสาวจ่อย แนมหาสาวจ่อยบ่ลูก บ่ปากบ่ติงแท้
บ่ลูก คือว่าปากบ่ติงฮะ
อ่ะ ลืมแล้วพ่อนนะลูก ลืมแล้วพ่อนนะ ติงหน่อยติง แต่กะติงหน่อยนะ ลืมแล้ว แต่เก่านี่บอกให้พ่อนโลด นั่นดิ
บ่จอย สบายดีไหมบ่จอย
สบายดี
เออ
เออ สบายดีพี่น้อง
สบายดีกล้องบาน
เออ
บ่ฮู้บ่ขายบ่
บ่ฮู้แล้ว
เปิดกล้อง
เออ พาลูกมาเล่นเนาะ
มื้อนั้น เฮาขนมให้ เจ้าบ่อยู่กับเงิน 30,000 ให้ละไผเราซื้อซิมเราอะ
ซื้อเด้นี่ล่ะ
เออ
ใส่กับแต่น้อยบ่ บ้านนี้แต่น้อยมาขอโทษ
เนี่ยไอ้ฮิปกระถ่ายอยู่แล้วสั่งก็บ่ได้
นี่
มันว่า ถ่ายคลิป
ได้พอแกงบานนี่
แม่น
ไปเอาหน่อไม้
ขอบใจเจ้าของก่อนใหม่พี่น้อง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮามีหยังช่วยเหลือกัน
แม่น
ว่าโตนได้เงิน 200,000 ก็อย่าลืมเฮากันละ
<laughs>
เอาหยอกนางพี่น้องเอ้ย
เอาหยอกนางพี่น้องเอ้ยเพิ่นดีใจเพิ่นนอนบ่หลับว่าหยอก
อย่าถือสากันเด้อพี่น้องเด้อเฮามีหยังเฮาก็ช่วยเหลือกันแหละบ่มีหยังเฮาก็ช่วยเหลือกันคือเก่าแหละ
แม่น
เออมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ
นี่นะบอกเอาอีกท่อนหนึงบอกอีกท่อนหนึง
นี่กินนำกันพี่น้อง
มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือบ่มีทั้งพริกทั้งเกลือก็บ่ต้องกินหยัง
<laughs>
นะลูกนะ จอยเด้
บ่มีพริกบ่มีเกลือสิกินหยังหน่อยลอย
บ่เหลือหยังแล้วนั่นน่ะลูก
ยิ้มโอ้ย ยิ้มยากที่สุด <laughs> ก็เสื่องได้ยิ้มหั่นนะ <laughs> เอ้ยยิ้มได้เดี๋ยวนี้คือยิ้มหน่อยๆยิ้มกว้างๆกว้างๆว่าสิกว้างๆ
บ่ตัดผมแม่นบ่แม่
บ่จุงมันยาว
บ่ บ่เตียงคันเวลาหมออยากกินข้าวครับนั่นนี่แหละกับน้ำขนาดนั่นนี่แหละเอาแล้ว คันก้อยๆแลบลิ้นออกมาหน่อยเดียวน่ะบ่อยากเข้ากับน้ำแล้วหมอน่ะ
นั่นน่ะกัดอยู่ตอนซื้อในไผนั่นน่ะกัดน่ะ
ฮะ
มันกัดอยู่บ่
หัวนม
หัวนมบ่
เออ
กัดเหรอ
แหว
กัดแล้ว
ปากแหวะนั่นนะแหวะนะ
แม่หายก็ตบหน้าแม่แล้วเพิ่นแม่เพิ่นนอนเออ
มาลูก
เออพวกแกงบานนี่
ว่าบอก เอาใส่ในอู่นะถ้าหมออยากลงนี่
ไป เดี๋ยวสิมาส่งมัน
ไป
เออ สาวจอยกับบ่าวจอยคนละคนกันเด้อพี่น้องเด้อหลายคนไม่สงสัย อันนี้สาวจอยอันนั้นบ่าวจอย
แต่สื่อคือกันพี่น้อง
สื่อคือกัน
แม่น แต่ว่าเฮา ก็เป็นน้องเราพี่น้องแต่เราเป็นอ้ายเฮา
นี่บักต้นกะ เบิ่ง
เนี่ย
ต้นกะ
อุ้ย
มันอันนั้นตกใจ บ่เคยเห็นเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะขามาแล้วบ่ เจ้าขอคอก
เป็ดแม่นี่บ่ได้ขาวซ้ำ อ้อยอ้อยอ่ะตัวนั้นก็บ่ขาว
ตัดผมมาบ่หอจังนะ เออเพราะแต่สีหล่อๆเนาะ
บ่ได้มันดอก คันบ่ป้อง
ไผลูกเจ้าว่าน่ะ ลุงบ่
เบิ่งแท้ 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 เบิ่งว่า
เบิ่งสิป้องซอยนี่ พู้นพ่อ มันเข้าคอกได้อยู่พ่อ นี่ เข้าคอกงัวเลย
เห็ดปวกออกมาอ้าวเดี๋ยวนี้นะ
เห็ดปวกออก
ปลีปลา สลีหามา มีแต่หากับ
เห็ดปวกออกเด้พี่น้องเอ้ย จินดา ไป ไปลูก หาเห็ดปวกไป
อีลอยหาเห็ดปวกเด้อ
ไปลูก
อีป้ากินเด้อ
ไปลูก
หาเห็ดปวกมาให้อีป้ากินเด้อ อีลอยน่ะกินขนม อีป้ากินเห็ดปวกเด้อ
ไปลูก ไปบ่
โอ้ย ผมคือตั้งคักแท้ผม
ดำเลยเนาะบัดนี้ คิ้วคล้ำละ
<laughs> บ่ได้เห็นกันแต่เหิง ลืมเติบแล้วเนาะลอย
ลืมอยู่ ลืมป้าอยู่
ลืมป้าบ่ เออ
เนี่ยแม่
เว้ากับงัว
เออ
จักเพิ่นเบิ่งหยังบาด
จัก
เบิ่งคน หลายคน
เจ้าเบิ่งหยังลูกฮะ บ่ลูก เจ้าเบิ่งหยัง
เบิ่งหยังบาด เบิ่งแมวบ่ เบิ่งแมวหยัง เห็นบ่ จักเบิ่งหยังลูกบาด เบิ่งบ่ปากบ่ติง
เอ้ย จินดาเอ้ย เจ้าเป็นนี่แหละ ข้อยสงสารเจ้าเด้ จั่งใดเด้ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่มาเข้าไฟให้ลูกเนาะ
ฮ้อนบ่อีลอยนอนนะ โอ้ย ฮ้อนจักสิว่าแนวใด
ผู้ใดเด้เนาะ
ป้าก็ฮ้อนก็สั่น
ป้าลุงเอ้ย ช่วยเหลือจินดาเด้อป้าลุง ขอให้เทวดาเนาะ เบิ่งแยงจินดาเด้อ ขอจินดามีไฟเนาะ เข้าเฮือนเนาะ เข้าบ้านเข้าเฮือน งบก็ประมาณ ตีรวมๆ แล้วก็เกือบ 20,000 พี่น้องเอ้ย หากก็บ่มีปัญญาเนาะ คันบ่อาศัยป้าลุง คันบ่อาศัยท่านผู้ชมหรือว่าป้าลุงนั่นแหละ เอาลูกเนาะ ขอเพิ่นหน่อยไว้
อีลอยขอนะแม่ลูก
โอ้ย
ขอนะแม่ ขอให้ฝันจินดาเป็นจริงนี่เด้อพี่น้องเอ้ยซะ จินดาฮ้อนแฮงซะ
สบายดีแล้วลูก สบายดีนะ สองมือไว้
สองมือลูก สบายดี สบายดีป้าลุงซะ หั่นน่ะ หั่นน่ะ ฟ้อนให้เบิ่ง อีลอยก็อยากให้ฝันอีลอยเป็นจริงบ่ล่ะบ่ อีลอยอยากได้ไฟบ่ ได้ไฟมาใส่พัดลม พอได้พัดเนาะลอยเนาะ ปิดปิดปิด เครื่องน้อยหนึ่งก็เอาดอก พัดลมก็ได้ ก็สิไคแน่อยู่ ปีนี้ได้เฮ็ดนา ถ้าแม่นว่าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีก็สิบ่ได้เฮ็ดฮอดนาอีกแล้ว ปุ๋ยก็บ่มี
ปุ๋ยก็บ่มี
น้ำมันก็บ่มี
ปุ๋ยนี่ก็ผู้ใหญ่ซื้อให้ ซื้อข้าวให้จินดา
ซื้อข้าวจินดา แม่ก็เลยเอาแบ่งให้ส่วนหนึ่ง ไปซื้อข้าวจินดาส่วนหนึ่ง ไปซื้อปุ๋ยให้พ่อกับแม่เพิ่นก็ส่วนหนึ่ง เพิ่นฝากมาให้นะ บัดเพิ่นฝากมาให้อีกเทื่อสองก็แบ่งส่วนอีกคือเก่า ก็ไปซื้อน้ำมันให้ส่วนหนึ่ง ก็ซื้อข้าวให้ส่วนหนึ่งอีก ก็เลยได้เฮ็ดนาเด้ ฟ้อนอีกแล้ว
ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุง เอาล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่านเนาะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
สบายดีสะลูก
ไก่ขออวยพรให้ผู้ใหญ่เนาะ เบิ่งแยงจินดาเนาะ ขอให้เพิ่นให้เห็นความน่าฮักความน่าสงสารของจินดาเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือน้องเนาะ สาธุเด้อ
สาธุ สาธุ
พ้อกันใหม่ปีหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ร่ำรวยเงินทองนะพี่น้องเด้อ